นี่ฉันมาที่นี่ได้ยังไงอะ ฉันฉันจำได้ว่า
ผมเป็นคนช่วยคุณมาเอง คุณอย่าเพิ่งถามอะไรเลยนะ พักผ่อนก่อนเถอะ
คุณวี คุณวีเป็นคนทำร้ายฉัน คุณคุณวีเป็นคนเป็นคนนัดนัดฉันไปที่นั่นน่ะ
คุณมีหลักฐานเหรอ ว่าเป็นฝีมือของนาวี
คลิปมันหายไปไหนอะ คลิปฉันหายไปไหน คุณทำอะไรกับคลิปฉันคุณทำอะไรกับมือถือฉัน
วันนี้คุณเจออะไรหนักมาเยอะแล้ว นอนพักผ่อนก่อนเถอะ
คุณกวิน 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 กวิน คุณทำอะไรกับคลิป
ผมลบคลิปนั้นไปแล้ว
คุณลบคลิปนั้นไปแล้ว คุณไม่รู้เหรอ ว่ามันเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่ฉันมีว่าน้าคุณทำร้ายฉันทำร้ายพี่สาวฉัน
ผมบอกแล้วไงเรื่องนี้ผมจัดการเองได้
การอะไร ปกปิดความผิดของน้าตัวเองเหรอคุณกวินเขาทำร้ายพ่อคุณนะคุณจะปล่อยผ่านไปได้ยังไงอะ ฮะคุณกวิน คุณกวินคุณทำไปทำไมแบบนี้คุณทำไปทำไม
เพราะว่าเขาเป็นแม่ของผม
แม่ของคุณ
แม่จริงๆของผมตั้งท้องเองไม่ได้ นวีเลยอุ้มท้องแทนแม่ของผม ถึงผมจะเรียกเขาว่าน้า แต่ในความรู้สึกผม นวีไม่ใช่น้า แต่เขาคือแม่ของผม นวีเขารักผมเหมือนลูกแท้ๆ เขาพยายามทุกอย่าง เพื่อช่วยเหลือผมมาตลอด นวีเขาไม่เคยทำร้ายผม แล้วคุณจะให้ผมทำร้ายเขาได้ยังไง
แต่การที่คุณไม่ทำอะไรเลย มันเป็นการทำร้ายเขานะคุณกวิน
แล้วคุณจะให้ผมจับคนที่เป็นเหมือนแม่ผม เข้าคุกงั้นเหรอ
ถ้าคุณทำไม่ได้ ฉันทำให้เอง
เป็นเพราะเรื่องพี่ศิรินใช่ไหม เรื่องนี้คุณแน่ใจแล้วเหรอ ว่ามันเกี่ยวข้องกับนวี
ฉันแน่ใจ ว่ามันเกี่ยวข้องกับคุณวี เพราะว่าคุณวี
เพราะว่านาวีรักพ่อผม ใช่ไหม
คุณรู้เรื่องนี้แล้วเหรอ
ผมเองก็เพิ่งรู้ได้ไม่นานหรอก นาวีแอบรักพ่อผม แล้วเขาก็คิดว่าพ่อผมก็รักเขาเหมือนกัน ทั้งที่จริงๆแล้ว พ่อผมไม่เคยคิดกับนาวีเกินคำว่าน้องสาวเลย
ถึงแม้ว่าชีวิตเขาจะน่าสงสารแค่ไหน เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาทำลายชีวิตคนอื่น
แต่ที่นาวีทำร้ายทุกคน เขาทำเพราะว่าเขาป่วย
ป่วย
ถ้าผมสามารถพิสูจน์ได้ ว่าทุกอย่างที่นาวีทำทั้งหมด เป็นเพราะว่าเธอป่วย คุณจะยอมปล่อยน้าผมไปไหม
ถ้าเขาไม่ป่วย แล้วฉันเจอหลักฐานว่าเขาทำร้ายพี่สาวฉัน คุณจะยอมให้ฉันจับเขาเข้าคุกไหม ถ้าคุณยอม ฉันก็ยอม
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่